สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ วันนี้มาดูสูตรนะครับการคำนวณนะครับสองตัวบน เก้าชุด ตรงๆนะครับ เป็นสูตร ข้อมูลนะครับแบบหลักสิบบนสามตัวนะครับแล้วก็ หลักหน่วยบนสามตัวนะครับก็จะมีสถิติสั้นๆอยู่ที่ เจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดเป็นสูตรที่เดินหนึ่งงวดเท่านั้นเองนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งนะครับข้อมูลนะและก็แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านได้นำข้อมูลนะครับไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปใช้นะครับเพื่อหาเลือกซื้อรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับก็ถ้ามันถูกใจนะครับ ก็เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับไปวิเคราะห์ แล้วก็พิจารณานะครับตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลและก็แนวทางนั้น เป็นเพียงการบวกกันของตัวเลขนะครับ ในเชิงคณิตศาสตร์นะครับก็คือใช้ผลนะครับของรางวัลที่ออกมาแล้วนะครับ มาคำนวณนะครับเพื่อให้ตรงนะครับ กับงวดที่ออกไปแล้วนะครับนะส่วนงวดข้างหน้านั้นไม่มีใครทราบได้นะครับส่วนวันนี้ผมยกมานะครับเป็นสูตรที่ เดินนะครับในงวดที่ผ่านมาหนึ่งงวดนะครับแล้วก็ จะสรุปข้อมูลเก้าชุดเด่นๆนะครับสองตัวบนนะครับในงวดนี้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกๆท่านได้รับชมนะครับแล้วก็นำไปตัดสินใจกันนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนี้กันนะครับอ่ะ มาดูสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เดินสั้นๆนะครับ งวดแรกนะครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับก็เป็นงวดรางวัลนะครับเลขท้ายสามตัวบนสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเราก็จะใช้งวด สองเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ สองเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัว ล่างเก้าสองนะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่ง ครั้งที่สอง เจ็ดแปดเก้า เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครั้งที่สอง หกหกสี่นะครับหก หกสี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สูตรหลักสิบนะครับตำแหน่งที่บวกนะครับอ่า สูตรหลักสิบนะครับตำแหน่งที่บวกนั้นจะใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วยหนึ่งคงที่ นะครับ ผลบวกหลักสิบงวดแรกนะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับสิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสี่นะครับจากนั้นนำสี่ไปบวกด้วยสองคงที่นะครับก็จะได้เท่ากับหก หกบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับก็จะได้หลักสิบงวดแรกสี่หกหนึ่งนะครับ สี่ หกหนึ่ง อ่ะทีนี้มาดูสูตรหลักหน่วยนะครับงวดแรกกันนะ สูตรหลักหน่วยตำแหน่งที่บวกนะครับจะใช้หลักหมื่นนะครับหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับหลักหน่วย จากนั้นบวกสองคงที่ได้เจ็ดนะครับและก็เจ็ดบวกด้วย สามคงที่ได้เท่ากับสิบนะครับ <coughs> จับกันก็จะได้เก้าชุดนะครับนะสี่ห้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์นะครับหกห้า หกเจ็ด หกศูนย์แล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์นะครับ หลักหน่วยห้าเจ็ดศูนย์นะครับงวดแรกรางวัลเลขท้ายสองตัวบนออกหนึ่งเจ็ดนะครับสูตรหลักสิบเข้าเลขหนึ่งและก็สูตรหลักหน่วยเข้าที่เลขเจ็ดนะครับทีนี้ผมจะมาคำนวณงวดที่ผ่านมานะครับนะให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับ <coughs> ก็เป็นงวดที่ งวดที่เจ็ดนะครับ แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า สองตัวล่างนั้นเป็นหกห้านะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าร้อย ครั้งที่สอง เจ็ดแปดศูนย์นะครับ เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองหกเก้า ครั้งที่สอง หนึ่งแปดเจ็ด สูตรแรกหลักสิบนะครับใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกสองคงที่ได้สองนะครับสองบวกห้าคงที่ได้เจ็ด ก็จะได้หลักสิบนะครับงวดที่ผ่านมาศูนย์ สอง เจ็ดนะครับอ่ะทีนี้มาดูหลักหน่วย ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับสิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปดนะครับ จับเก้าชุดตรงๆนะครับตามสูตรนี้นะครับก็จะได้ตามนี้นะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ศูนย์สามนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สองสาม สองห้า และก็สองแปดนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดห้า และก็เจ็ดแปดก็จะได้เก้าชุดนะครับตรงๆนะตามนี้นะครับ งวดที่แล้วรางวัลเลขท้ายนะครับสองตัวบนนะครับศูนย์สามนะครับ สองตัวบนนะครับศูนย์สามเข้าตรงๆนะครับนะเป็นงวดที่เจ็ดนั่นเองนะครับ หลักสิบ ศูนย์สองเจ็ดหลักหน่วยสามห้าแปดนะครับหลักสิบ ศูนย์สองเจ็ดหลักหน่วยสามห้าแปดนะอ่ะมาดูงวดนี้กันนะครับ <coughs> งวดนี้นะครับ หนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามนะครับ หนึ่ง สามสอง เก้าศูนย์สาม งวดนี้จะเป็นงวดที่แปดนะอ่ะ <coughs> สองตัวล่างเก้าเก้านะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเจ็ดสามเก้า ครั้งที่สองหกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปด เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหก เก้าสามนะครับครั้งที่สองเจ็ดสามหนึ่ง หลักสิบนะครับใช้ตำแหน่งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบได้ศูนย์นะครับ จากนั้นศูนย์บวกสองคงที่ได้สองนะครับสองบวกห้าคงที่ได้เจ็ดนะครับก็จะได้เด่นหลักสิบ ศูนย์สองเจ็ดนะครับหลักหน่วย ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วย อ่าโทษทีนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ และก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้ขออนุญาตลบนะครับนะ อ่าผิดพลาดไปนะครับ บวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับอย่าลืม บางทีผมน่าเลยลืมเองนะครับนะสามบวกศูนย์ได้สามนะครับสามบวกหกได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกสี่ได้เท่ากับสิบสี่นะครับอ่า ได้ตัวแรกเป็นเลขสี่จากนั้นบวกสองคงที่นะครับได้เลขหกนะครับหกบวกสามคงที่ได้เก้านะครับจับ สองตัวบนนะครับหกชุดตรงๆนะครับตามสูตรนี้ได้นะครับศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ สองสี่ สองหก สองเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก และก็เจ็ดเก้านะครับก็จะได้สูตรนี้นะครับสองตัวบนนะครับเก้าชุดตรงๆนะครับตามนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะ มาดูชุดสรุปสองตัวบนนะครับ สองสี่นะครับอ่าสองเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะครับแล้วก็ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะครับอ่าหลักร้อยบนฟันเจ็ดกับแปดนะครับนะ ดังนั้นชุดเด่นชุดเน้นนะครับถ้าหลักสิบบนไม่มาเลขเจ็ดนะครับฟันหลักร้อยบนเลขเจ็ดก็จะเด่นอยู่ที่ศูนย์สี่นะครับศูนย์เก้านะครับ สองสี่อ่าสองเก้านะครับ กันนะครับนะตัวกันนะครับก็จะเป็นเจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะอ่าให้เด่นเน้นเด่นไปเลยนะครับสี่ชุดนี้นะครับนะสี่ชุดนี้อ่าหกชุดนี้นะครับเด่นสุดศูนย์สี่ สองสี่นะครับแล้วก็ อ่าศูนย์เก้า สองเก้านะครับตัวกันเป็นศูนย์ห้านะครับสองห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับอ่า <coughs> ดึงชุดเด่นสามตัวบนนะครับออกมาอ่านะครับตามนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านฟันหลักร้อยบนเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์สี่นะครับเจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดสองสี่ เจ็ด สองเก้านะครับ เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองเก้านะครับอ่าก็จะได้สี่ชุดเด่นๆนะครับเน้นๆนะครับตามนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับตัวที่กันไว้นะครับนะในสูตรนี้ไม่มีเลยคือเลขหกนะครับเลขหกที่เป็นเลขดับนะครับนะไม่มีนะทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับนะเพื่อนๆถ้า จะประกันนะครับเอาไว้นะครับก็ใช้ดุลพินิจนะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบเลขหกนะครับนะก็ ใช้วิจารณญาณนะครับของท่านนะครับในการวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันนะ สองตัวนะครับเด่นมาเก้าชุดนะครับตามนี้นะครับนะเน้นเด่นสุดนะครับศูนย์สี่นะครับศูนย์เก้า รองเป็นศูนย์ห้านะครับ สองสี่ สองเก้า สองห้านะครับ เจ็ดสี่ เจ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เน้นสุดๆนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสามตัวบนฟันเด่นไปสี่ชุดนี้พอนะครับนะส่วนที่เหลือเพื่อนๆนะครับไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเอาเองนะจะชอบเจ็ดหรือแปดนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งนั้นนะครับนะถ้าแปดมานะครับก็อาจจะเป็นแปดนะครับ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์เก้านะครับแปดสองสี่ แปดสองเก้านะครับนะอ่ะ แปดศูนย์สี่นะครับแปดศูนย์เก้า แปดสองสี่ แปดสองเก้านะครับนะแต่ผมเน้นไปที่ เจ็ดนะครับนะที่หลัก ร้อยบนนะครับนะ อ่าถ้ามันไม่ตรงใจเพื่อนๆก็ ไม่เป็นไรนะครับนะท่านก็ไปเลือกเอาเองนะครับนะไม่ต้องมาด่าผมนะ อันนี้ผมก็วิเคราะห์ ตามความน่าจะเป็นของสูตรของผมนะครับนะอ่ะ เน้นนะครับนะ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะครับสองสี่ สองเก้านะครับรองนะเจ็ดสี่ เจ็ดเก้ากันนะครับศูนย์ห้า สองห้าและก็เจ็ดห้านะครับฟันเน้นสุดๆนะครับ หกชุดสองตัวบนนะครับเน้นสุดๆนะศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สองสี่ สองเก้านะครับชุดตัวกันเจ็ดสี่และก็เจ็ดเก้านะครับศูนย์ห้า สองห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับก็ติดปลายนวมกันไว้นะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็สรุปนะครับข้อมูลนะสองตัวบนตรงและก็สามตัวนะครับบนตรงให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับกันนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับหวังว่าข้อมูลนะครับมันจะไปตรงใจนะ กับอของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ อ่าเรามาดูสูตรนี้นะครับเดินหนึ่งงวดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านหลักหน่วยสี่หกเก้านะครับ หลักหน่วยสี่หกเก้านะครับเป็นสูตรเดินหนึ่งงวดนะครับแล้วก็หลักสิบนะครับ หลักสิบศูนย์สองเจ็ดนะครับเป็นสูตรที่เดินหนึ่งงวดเช่นกันนะครับศูนย์สองเจ็ด สี่หกเก้านะครับถ้าสูตรนี้เดินต่อนะครับนะก็จะเป็นข้อมูลนะครับสองตัวบนหกชุดตรงๆนะครับตามนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ถ้ามันถูกใจนะครับก็ เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะตัดสินใจกันนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับถ้าไม่ถูกใจก็มองข้ามผ่านไปนะครับนะไม่มีใครว่านะครับนะข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับ จัดขึ้นนะครับให้รับชมนะครับฟรีๆนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านอ่ะวันนี้จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ